ทนายความของนายวรัตพลครับวันนี้นำพยานซึ่งเป็นผู้ร่วมลงทุนกับบริษัทดิไอคอนนะครับมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน DSI ในฐานะพยานครับวันนี้พามา 20 คนนะครับตัวแทนพยานบอกว่าต้องการมาให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งครับยืนยันว่าบริษัททำธุรกิจตามที่ได้ขออนุญาตเอาไว้แล้วก็ยังมีพยานอีกกว่า 2,000 คนนะครับที่พร้อมจะมาให้ข้อมูลครับ
นะคะแสดงนะคะให้ทุกท่านได้เห็นเหรียญอีกหนึ่งด้านนะคะในความบริสุทธิ์ของพวกเราค่ะ
ทำไมเราถึงตัดสินใจเป็นพยาน
ก็ในส่วนของตัวพี่เองพี่อยู่กับบริษัทมาพี่ก็ได้รับความดูแลอย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็ท่านก็มีเมตตานะคะประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับพี่ค่ะพี่ก็แค่อยู่ในส่วนของพี่เนาะที่จะมาบอกว่าตลอดเวลาที่เราอยู่มาค่ะเราได้รับความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจมากมายได้นำไปใช้ในหลายๆส่วนก็อยากแค่จะมายืนยันว่าตลอดเวลาที่พี่อยู่กันนะคะก็ขออนุญาตบอกแทนน้องๆด้วยละกันนะคะก็ เราเจอแต่มุมดีๆอะค่ะ